แล้วจริงๆมาเรื่อยๆเนี่ยเพิ่งได้ปีกว่าที่ฟิต
ใช่ครับ ปีกว่าใช่ครับ
ฟิตจนได้ปัจจุบัน
ว้าว
ได้เข้าไปค่ะ เอ่อมีกระดาษทิชชู่ เอาไว้ซับน้ำหมากนะครับก็ กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องอาศัยแบบความอดทนเยอะ
มากครับมาก
มาก
ต้อง อดข้าวอดน้ำสิ่งที่เราอยากกินสิ่งที่เราอยากทำ บางทีก็ต้องห้ามบ้างห้ามตัวเองห้ามใจตัวเอง
ก็ต้องห้ามใจตัวเอง
ครับออกกำลังกายและอยากทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยพร้อม ตลอดเวลาเพื่อพร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะถ่ายละครพร้อมที่จะดูแลคนที่เรารักเราห่วงได้อะไรเงี้ย
โอเค
เออใช่ครับเวลาเวลาที่สำคัญตรงนั้นเราอย่าป่วย
โอเคใครที่หมากรักบ้าง
ก็ อย่างเช่นก็อย่างเช่นครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็เราแค่เราเราเริ่มเราอายุเท่านี้แล้วเราเริ่มแบบเห็นความ
โอเค
สูงวัยของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเวลาที่เราเราก็ไม่อยากจะแบบเวลาท่านป่วยเราก็เราไม่พร้อมเราเราก็ป่วยเหมือนกันเงี้ยมันก็
อืม
ไม่มีใครดูแล